ขอยิงคำถามคุณสองคนนิดนึงได้ไหมอ่ะผมมันชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าถ้าฤดูกาลเนี้ยไม่ไม่จบท็อปโฟร์ครับมึงต้องไป
เอาไงพี่
อือฮึ
เท่านั้นนะครับสำหรับผมนะครับคุณสองคนนะครับถามคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะว่าฤดูกาลเนี้ยถ้าเอริค เทน ฮากทำทีมไม่จบท็อปโฟร์ทำทีมไม่จบท็อปโฟร์นะ เอฟเอ
อืม
ครับสมมุติว่าว่าวหมดทุกถ้วยแล้วก็จบฤดูกาลด้วยการตกรอบแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็จบอันดับที่หกสมมุติว่าไม่ติดแม้กระทั่งอ่ะสมมติจบอันดับห้าแล้วกันนะได้ไปยูโรป้าคุณสองคนคิดว่าเขาควรจะอยู่ต่อไหมหรือว่าควรจะโดนปลด
ถ้าเป็นในมุมผมนะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ยึดว่าสโมสรเขาจะตัดสินใจยังไงนะ เป็นไงพี่แนทเป็นไง
อืม
ผมหาทางลงให้ดีไหม
อืม
<laughs> เออรู้
<chuckles>
รู้ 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 คนที่เขาดีอยู่แล้ว อ่า เรา เราพูดในมุมของแฟนบอลนะ ไม่ได้แบบไอ้ว่าสโมสรเขาจะตัดสินใจยังไงนะ สโมสรเขาจะตัดสินใจอันนั้นมันก็ส่วนหนึ่ง แต่มันแค่เป็นในมุมของผมคนเดียวเท่านั้น รอดแล้วเว้ย
อืม
วู้ฮู้เป็นไง
อืม
<chuckles>
เอามาว่ามาคุณว่าไง
คุณแนท คุณแนท
คุณรู้ทางนัดเลยนะว่ามันจะพูดว่ายังไง
เออคุณแนท อ่ะ รู้ยังว่าทำไมผมชิงพูด
อืม
ผมรู้คุณแนทเขาจะมาทางนี้แน่ๆ
อืม ตายเออคุณหมอเขาเป็นคุณหมอเขาเป็นนักเจรจา
อ่ะ ผมอยู่กับ ผมอยู่ เราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้วพี่เอ้ย ผมรู้จักคุณมากี่ปี
อืม นักเจรจา
นักเจรจา
ไม่มันไม่เหมือนพวกเราหรอกอืม
คุณหมอ หมอแนท หมอแนท
หมอแนท
ผมคิดว่าต้องปลด
อาต่อ ๆ ๆ
อืม
ถ้าในมุมผมนะ ผมคิดว่าต้องปลด เพราะว่าคือตามที่เราคุยกันเลย ปีสองเนี่ยมันคือรักษาท็อปโฟร์ ถ้าเขาตามทำไม่ได้ตามที่เราคุยกันน่ะ
อืม
ก็คือต้องไปอ่ะ คือยังไงก็ได้ แต่ถ้าถามผมมุมผมอะนะ ต้องปลด อืม เพราะว่าเป็นคนตัดสินใจเองอ่ะ คุณเป็นคนวางแผนเองอ่ะ ในเมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้นก็ตามหน้างานเลย แล้วก็แบบ โอ้โห ผมดูบอลมาผมทรมานมากเลยนะ เก้าสิบ เดือนเนี่ย เก้าหรือถึงสิบ เดือนเนี่ย มัน มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่สั้นๆน่ะ คือมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานน่ะ แล้วผมต้องมาพูดเรื่องซ้ำๆ ซักๆซากๆ พูดเหมือนเดิม เอาของเก่า จริงๆ เวลาทำไลฟ์หลังเกมเนี่ย เปิดไลฟ์เก่าๆยังได้เลยอะ ฤดูกาลเนี้ย เอามารีรันน่ะ โอ้โห มัน มัน มันทรมานหัวใจอะ เออ มันทรมานหัวใจอะ นั่นแหละ ก็คือตามนั้น ผมว่าถ้าเกิดสมมติไม่ติดท็อปโฟร์นะ ไม่ติดท็อปโฟร์ ได้ไปเตะยูโรป้า
อืม
ไม่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะ ถ้าได้ ถ้าได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ แต่ได้ ได้ไปเตะยูโรป้า ผมให้ทำต่อ
อืม
ผมให้ทำต่อ
โอเค
ถ้าจบอันดับห้า แล้วแบบโชคดีนะ ได้ ได้เตะแชมเปี้ยนลีก ผมให้ทำต่อ เพราะถือว่าโอเค
อืม
คุณยังดวงแข็ง แต่ถ้าได้ยูโร
อืม
ยังได้ไปยู
ป้าแล้วไม่ได้อะไรเลยมือเปล่านะ
ซี แอล อืม
ผมคิดว่าต้องไป อืม
โอเค
อืม
ประมาณนี้
อ่ะคุณแนทล่ะครับ
โอเคผมเจอ
คำถามนี้
ผมเจอน้องชายผม เขาเรียกว่าไง ดักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่วยช่วยมาแล้ว ช่วยมาแล้ว
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งในเรื่องของ ของบอร์ดเนี่ย เอาบอร์ดก่อนนะ เดี๋ยวผมพูดของผมนะ บอร์ดเนี่ย ผมว่าแม่งมี สอง มุมเว้ย มุมหนึ่งคือเซอร์จิมเนี่ยเขาก็บอกว่าในบทสัมภาษณ์นะอาร์ม เขาจะบอกว่าเขาว่าจะจัดการโครงสร้างหลังบ้านให้ผู้จัดการทีมก่อน ในบทสัมภาษณ์เลยนะ เอ่อ กับ กับ บี บี ซี กับ The Athletic นะ เขาบอกอย่างนั้นนะ แต่อีกมุมหนึ่งนะ เราต้องดูคาแรคเตอร์ของเซอร์จิมนะเว้ย เซอร์จิมเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว แล้วมึงสังเกตนะไอ้อาร์ม เซอร์จิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบรีบทุกอย่างเลยนะ ที่แฟนๆเราเห็นเห็นความแบบ เฮ้ย ไอ้นี่ก็เปลี่ยน ไอ้นั่นก็เปลี่ยน เดี๋ยวไอ้นั่นก็ติดต่อ ไอ้นั่นก็ทำ คือแบบมันดูเร็วไปหมดเลยอะ ฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่าการเขาเรียกว่าไง โอเคเขาปรับหลังบ้านจุดโน้นจุดนี้ แต่แน่นอนว่าเขาเห็นกระแสแฟนๆว่าโค้ชเป็นจุดหนึ่งที่ต้องประเมินอยู่แล้ว เราตอบไม่ได้ว่าถ้าสมมติซีซั่นนี้เนี่ย อ่า โอเค ไอ้เรื่องของ ของการจะให้โค้ชทำต่อหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมพูดซ้ำนะที่เคยพูดไปหลายครั้งนะ ผลงานหนึ่ง <coughs> สอง คือนโยบายไปด้วยกันได้ไหม สาม คือทะเลาะหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยจุดสำคัญที่มันต้องวัดจริงๆอ่ะ <coughs> ก็คือเรื่องของ เรื่องของผลงานในสนาม ซึ่งมันเป็น เค พี ไอ สำคัญนะครับ ผมเข้าใจว่าพวกเราแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันมีสอง สองฟากนะครับ ฟากตะวันตกกับฟากตะวันออกนะครับ แมนยูตะวันตกกับแมนยูตะวันออก <laughs> เหมือนสมัย เหมือนสมัยประเทศที่ถูกแบ่งนะครับ ฟากนึงก็จะบอก โอ้ เราเบื่อแล้วกับการเปลี่ยนโค้ชนะครับ เราต้องให้โอกาสเขาทำต่อไป นักเตะเจ็บเยอะให้เขาทำต่อไปเถอะ อีกฟากนึงก็แม่งเห็นชัดว่าแม่งมือไม่ถึง มึงออกไปเลยตอนนี้ มันไม่ไหวจริงๆ คือมันก็แบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่าย แต่ว่าหนึ่งในจุดที่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆอย่างหนึ่งนะครับ มันคือผลงานซึ่งมันคือ เค พี ไอ อันเนี้ยคือจุดที่บอร์ดเขาจะวัดแน่นอน แล้วมันก็ไปตามที่อาร์มบอก ฉะนั้นเนี่ยในมุมของบอร์ดก่อนนะ คือถ้าสมมุติว่าไม่จบท็อปโฟร์นะครับ และมือเปล่า อันนี้ผมว่าเสี่ยงจริง เพราะว่าอย่างที่พี่โฟนเคยพูดในไลฟ์ก่อนนี้ ซึ่ง ซึ่งมันก็คือในมุมแฟนบอลแบบพี่โฟนคนหนึ่งนะ การที่คุณใช้เงินไปเนี่ยนะครับ ในตลาดไม่ใช่แค่ซัมเมอร์ที่แล้วนะ แต่รวมซัมเมอร์คาเซมิโร่ แอนโทนีด้วยนะ สองตลาด และมันเป็นสองสถานการณ์ตลาดที่ว่านำตรงคือ เทนฮากมีอำนาจในการตัดสินใจค่อนข้างจะทั้งหมด โอเค แน่นอนว่ามันอาจจะมาจากกระบวนการสรรหาหลังบ้านที่มันไม่ดีช่วยเทนฮากไม่ได้ ข้อมูลส่งให้เทนฮากไม่ถึง ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะ นะครับ มันก็เป็นความจริง แต่มันก็ปฏิเสธความจริงในแง่นึงไม่ได้เหมือนกันว่า อำนาจในการเดินเข้าตลาดเนี่ย มันเป็นของเอริคเทนฮากนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เค พี ไอ นะครับ มันก็ มันก็ต้องมองอะ ต้นทุนคุณใช้ไปเท่าไหร่ แต่ผลที่ออกมา output อะ มันได้อีก มันได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ขีดไว้ มันก็มีความเสี่ยงที่จะไม่ได้ไปต่อ อันนี้คือในมุมบอร์ดนะ ส่วนในมุมตัวผมเองเนี่ย แฟนบอลพูดถึงทรงบอลกันใช่ไหม ผมรอเทนฮากแก้ปัญหาเรื่องเดียวนะครับ แก้ปัญหาเรื่องเดียวเลยนะ คือเรื่องกลางโบที่อาร์มแซว ที่พี่โฟนแซว ตั้งแต่ช่วงต้นไลฟ์
อืม
ไอ้เรื่องเซตเกมบิวอัพเนี่ยนะ คุณเล่น direct ได้นะครับ คุณสามารถ คือ คือบอล direct อ่ะ อ่า มันไม่ใช่บอลไม่มีทรงนะเว้ย
ลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นเจ้าพ่อบอล direct เอ
ลิเวอร์พูลเล่นบอล direct ถูกต้อง
อลิเวอร์พูลเป็นเจ้าพ่อบอล direct คนน่ะ
ถูกต้องบอล
คนน่ะเข้าเข้าเข้าใจผิดคิดว่าแบบลิเวอร์พูลมีแค่
อืม
Gegenpressing ลิเวอร์พูลเนี่ยเจ้าพ่อบอล direct นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลอ่ะเอามาใช้บ่อย
ใช่
อย่างเวลาเจอแบบวันไหนแบบ
ใช่
press ไม่จนอะไรเงี้ยเนี่ยเอาบอล direct มาเล่นตลอดอะประจำอะลิเวอร์พูล
ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยบอล direct ไม่ใช่บอลไม่มีทรงนะ มันมีวิธีของมันอยู่ แต่ประเด็นคือ ถ้าสมมุติคุณจะพยายามเล่นบอล direct แล้วข้างบนเราเสียง่าย แล้วโดนเขาตัด แล้วเจอกลางโบ๋เนี่ยนะครับ มันคนละเรื่องนะ แล้วผมบอกว่า ไอ้ ไอ้กลางโบ๋เนี่ย วิธีการให้ผู้เล่นยืน compact กันนะอาร์ม แล้วมันไม่ compact อะ มันไม่ยืนชิดกันจนปิดช่องคู่ต่อสู้อะ อันเนี้ยคือมันในเชิง tactical นะเว้ย ซึ่ง ซึ่ง อ่ะ มันไม่เกี่ยวกับลิชาเจ็บ คือ คือลิชาเจ็บก็ส่วนหนึ่ง เพราะว่าข้างหลังมันก็จะไม่ดันขึ้น ขึ้นไป ไป ไปเท่า ไปใกล้ๆมิดฟิลด์ถูกป่ะ อันนี้เราเข้าใจ แต่ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย มิดฟิลด์อ่ะ เอามิดฟิลด์ก่อน มิดฟิลด์ที่ต้องดันขึ้นไปช่วยกองหน้า เวลากองหน้า press ไม่ได้ หรือกองหน้า press ช้า press ไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยมันก็คือ tactical นะครับ ถ้าเราบอกว่าโอเคหลังไม่มีลิชาไม่มีใครดันขึ้น อืม โอเค พอ พอเข้าใจในมุมหนึ่ง แต่ข้างหน้าไม่ press แล้วกลางยืนห่างกันเนี่ย อันนี้มันคือในเชิง tactical นะ ในสถานการณ์ที่คือข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องฮอยลุนก็ได้ มันช่วยกันไล่ได้ ส่วนตรงกลางเนี่ย ณ ตอนเนี้ยเราไม่ได้เสียกองกลางตัวไหนไปเลยนะ นอกจากเมสันเมาท์ ซึ่งแทบไม่ได้เล่นอยู่แล้วอะ ฉะนั้นผม ผมอยากดูการ เอ่อ แก้ตรงกลางไม่ให้กลางมันโบ๋อะ คือถ้าเขาแก้ได้ด้วยในเชิง tactical นะ อ่ะ มันยัง มันยังจะพอไปต่อได้ แต่ถ้ากลางมันโบ๋แบบนี้จนกระทั่งจบฤดูกาล อันเนี้ยมันค่อนข้าง ค่อนข้างเสี่ยงแหละนะครับ แล้ว แล้วบางทีเนี่ยผมเข้าใจว่าบางท่านก็อาจจะ เฮ้ย เรา เราเบื่อการเปลี่ยนโค้ชเทนฮากเขาตัวเจ็บให้เวลาเขาทำต่อเถอะ แต่มันก็ต้องมีจุดที่ว่าถ้าในเชิง tactical มัน มันแก้ไม่ได้หรือมันตอบโจทย์ไม่ได้ ว่ากันตามตรง คุณลองดูประตูที่แมนยูไนเต็ดเสียในซีซั่นนี้ หรือคุณลองดูจำนวนครั้งที่แมนยูไนเต็ดโดนส่องทุกครั้งในเกมนี้ ในฤดูกาลนี้นะครับ รู้สึกว่าเราโดนไป สี่ร้อย กว่าครั้งถูกป่ะอาร์ม ตามข้อมูลน่ะ กูจำไม่ได้ว่ะ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งถ้าสมมติจบฤดูกาลมัน โอ้โห เป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย คือ คือ มัน มันไม่ได้ มันคือในเชิง tactical ที่ ที่ ที่ว่าตามตรงคือมันก็ผิดพลาดที่เทนฮาก ฉะนั้นผมขอดูตรงนี้แล้วกันว่าเขาแก้ได้ไหมนะครับ ไอ้ปัญหากลางโบเนี่ย อืม
อืม
ไม่ไม่เอาเอาเอาตรงๆอ่ะไปได้ไปต่อไหมปลดไม่ปลดแค่นั้นแหละคุณแนท
เออ ก็ผม
เขา
อืม
บอกชัดอยู่แล้วว่า
รอฟังกันอยู่ครับคุณแนท
ถ้าในสถานการณ์นั้นคือว่า ถ้าจบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับที่
อ่า
ห้า และ
ไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยน
อืม
ว่าวทุกแชมป์
ลีก
ควรอยู่ต่อไหม ในความรู้สึกคุณ
อ่าคุณแนทว่ายังไงครับคุณแนทคุณหมอแนท
ถ้า ถ้าสมมุติว่าแก้เชิงแท็กติกไม่ได้ก็ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลง
เอาเอานะถ้าเกิดทรงนี้ไปจบฤดูกาลคุณแนทบอกให้ปลด
ไม่เอาไม่เอาเทคนิค
ใช่
แค่นั้นแหละโอเค
ใช่
เออ